Undead War สงครามคนเป็น ตอนที่สี่ จุดกำเนิดฝันร้าย ผมอยากจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการเขียนบทหนังให้ดูดีมากขึ้นนะครับ พวกคุณคิดว่าพวกเราควรทำยังไงกันบ้าง ที่จะทำให้เราเขียนมันออกมาได้ดี อาจารย์ตงเปิดสไลด์ในโปรแกรม PowerPoint พลางอธิบายสิ่งที่เขากำลังจะสอนในชั่วโมงนี้ พวกคุณว่าเรื่องราวแบบไหนเขียนยากที่สุด เอาแบบนี้ละกัน ผมถามคนที่เก่งที่สุดในห้องก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าไงคุณนัท ชายร่างสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ตัดผมรองทรงสูงยาวและยังไว้ปิดคิ้วเป็นหน้าม้า แต่งตัวชุดนักศึกษาที่ถูกรีดมาอย่างดี ชายเสื้อถูกเก็บไว้ในกางเกงสแล็กสีดำทรงกระบอกของเขาอย่างปราณีตได้ยืนขึ้น ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจเกินคำบรรยาย เหมือนเขารู้คำตอบที่อาจารย์ต้องการอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่รู้ครับ เขาตอบด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเขาเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงเดือนของคณะในปีนี้ และเกือบจะชนะอยู่แล้ว ด้วยคะแนนเสียงจากคนทั้งคณะ แน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในคะแนนเสียงด้วยเช่นกัน แต่เขาดันสงสารคนที่หล่อกว่าคนหนึ่งที่เพิ่งตกรอบไป และเขาชักเริ่มไม่สนใจตำแหน่งเดือนประจำคณะ จึงสละสิทธิ์ไปเฉยๆแบบนั้น ซึ่งผลที่ตามมาก็คือความเป็นที่นิยมของเขายิ่งสูงขึ้นไปอีก บวกกับว่าตัวเองเป็นคนหน้าตาดี จึงเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งคณะ โอเค เข้าเรื่องต่อเลยละกัน อาจารย์ตงทำสีหน้าไม่พอใจกับคำตอบที่เขาไม่อยากได้ยินจากศิษย์เอกของเขาแม้แต่น้อย เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยอารมณ์ที่เขาอยากจะมุดแทรกแผ่นดินหนีไปเลย แต่ด้วยความที่อาจารย์เริ่มมีอายุและรูปร่างอวบ จึงทำแบบนั้นได้ยาก นัทเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ตงและยังครองตำแหน่งคนที่ทำหนังอันดับหนึ่งของคณะที่ไม่มีใครเปรียบได้อีกแล้ว แถมยังหน้าตาดี แต่งตัวดี จึงทำให้มีคนชอบเข้าหาอยู่เรื่อย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนกลุ่มน้อยที่ไม่คิดจะเข้าหา เป็นเพราะว่าผมไม่ได้หลงใหลกับงานทำหนัง หรือเรื่องพวกนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพียงแต่ว่าผมไม่อยากเรียนคณะบริหารธุรกิจ เพราะมันยาก อันที่จริงผมกลัวที่จะเรียนไม่จบด้วยแหละ เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ น่าจะเป็นแนวตลกละมั้งครับอาจารย์ มีใครคนหนึ่งตอบ นิวนั่นเอง เขาเป็นเพื่อนสนิทของนัท มีข่าวลืออยู่ว่าฝีมือของเขาพอๆกับนัทเลยทีเดียว แต่อายุน้อยกว่าสองปี แต่ก็นะ เขาอายุมากกว่าผมแค่ปีเดียวนี่ ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆผมเอง เขาน่าทึ่งตรงที่ว่าอายุแค่ยี่สิบปี ก็มีงานมีการทำที่อลังการกว่าเด็กทุกคนในมหาลัยแล้ว นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ผมเห็นในมหาลัยเท่านั้น แต่ผมก็เคยคุยอยู่กับเขาอยู่ไม่นานจนทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยที่ดีเลยทีเดียว แต่ก็ไม่รู้อะไรนอกจากนั้นอีกแล้ว แต่ที่รู้ๆก็คือนัทกับนิวเป็นคู่หูทำหนังที่แข็งแกร่งที่สุดในคณะนิเทศศาสตร์ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะคุณนิว อาจารย์ตงถาม คุณอย่าคิดที่จะสปอยวันพีซผมเชียวนะ เอานะจารย์ ให้ผมได้ตอบก่อน นิวยิ้มแหะๆ และจึงเปลี่ยนสีหน้ามาเป็นใบหน้าที่ดูจริงจัง ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษที่เขาสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้รวดเร็วจนมนุษย์เมนบางคนยังอาย ก็เพราะมันยากที่ทำให้ใครหัวเราะกับมุกตลกนี่ครับ ขนาดโจ๊กเกอร์สมัยที่ยังเป็นปกติจะคิดแต่ละมุกให้คนขำได้ก็ยังลำบากเลยครับอาจารย์ อืม ที่ตอบมาก็มีเหตุผล อาจารย์ตงเอามือลูบคางตัวเองอย่างครุ่นคิด เดี๋ยวทีสิทธิ์ผมจะให้คุณทำหนังตลก ดูซิว่าคุณจะทำออกมาได้ไหม เอ้า แล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะครับ นิวห่อไหล่ ก็อยากรู้นี่ว่าคุณจะทำได้ไหม ก่อนที่นิวจะพูดอะไรออกมา เหมือนอาจารย์ตงจะรู้อยู่แล้ว จึงสวนกลับ คุณน่ะเงียบๆไปก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดหนังสั้นที่รุ่นพี่ของพวกคุณได้ทำ ซึ่งมันเกี่ยวกับงานรับน้องที่ผ่านมาเป็น case study และแล้วเขาก็เปิดหนังสั้นที่ว่านั้นให้ดู มันคือหนังสั้นซอมบี้ทุนสูงสำหรับเด็กนักศึกษา ที่ทำเพื่อเป็นงานส่งในวิชาที่ผมกำลังเรียนอยู่ ความยาวของหนังสั้นเรื่องนี้อยู่ที่ สามสิบ นาที ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นพี่ที่จบไปแล้วทำมาแน่นอน เพราะว่านักแสดงแต่ละคนที่ผมเห็นในนี้แทบไม่รู้จักแม้แต่คนเดียว แต่ก็นะ เรื่องราวในหนังเริ่มต้นว่ามีเด็กนักศึกษาคนหนึ่งเดินอยู่ท่ามกลางสุสานในตอนกลางคืน ดูเหมือนว่านางกำลังหลงทางอยู่ด้วย แล้วจู่ๆก็ไปเจอกับชายคนหนึ่งที่เดินขากระเพก เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เนื้อหนังสีซีดจนแทบไม่รู้เลยว่าตอนเมคอัพต้องใช้รองพื้นเบอร์ไหน ถึงจะทำให้ซีดเป็นตีนไก่ได้ขนาดนี้ พอนางเอกเดินเข้าไปเพื่อที่จะถามทาง ผู้ชายคนนั้นก็หันมา ปรากฏว่าเขาคือซอมบี้ เสียงประกอบที่จู่ๆก็ดังขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทำให้ทั้งห้องสะดุ้งโหยงไปตามๆกัน นางเอกกรีดร้องแล้ววิ่งหนีออกไป ซอมบี้เห็นดังนั้นจึงวิ่งตาม การแสดงทั้งหมดในเรื่องนี้มันดูไม่เป็นธรรมชาติเอาเสียเลย มีเสียงบางอย่างกระแทกที่กระจกอย่างรุนแรง จนทำให้ทุกคนหันหลังไปมองที่ต้นเสียง มีใครคนหนึ่งพยายามเอาหัวเคาะกับกำแพงเบาๆ เธอเป็นผู้หญิงแฮะ เพราะมีผมปิดใบหน้า นักศึกษาแต่ละคนเริ่มกลัวสิ่งที่ตัวเองกำลังมองอยู่ ณ ตอนนี้ บางคนถึงกับกระซิบว่า ซอมบี้หรือเปล่าวะ ผมคิดว่าไม่น่าใช่ เป็นไปได้ที่ไหน เราเพิ่งดูหนังสั้นซอมบี้ของรุ่นพี่นักศึกษาไปได้ไม่ถึงห้านาทีแท้ๆ แล้วจู่ๆ ก็มีซอมบี้มายืนเอาหัวเคาะกับประตูกระจกเนี่ยนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คงจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับผมและทุกคนในห้องเรียนอย่างแน่นอน
เป็นของสาขาคณะการแสดงปะพวกเรา
เปีย นักศึกษาหญิงร่างบางลุกขึ้นปลอบทุกคนทั้งๆที่เหงื่อชุ่มไปทั้งตัว
บางทีนี่อาจจะเป็นเพื่อนเราจากสาขานั้นก็ได้นะ บางทีก็มาเพื่อโปรโมทละครเวทีของปีนี้ไง แต่เรียนอยู่สาขาการแสดงนะ คอนเซปต์ของละครเวทีของพวกเราไม่ได้เป็นซอมบี้
ปายพูด นั่นส่งผลให้ทั้งห้องเกิดอาการหน้าซีดไปหมด ทุกคนอยู่ในความสงบก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนออกไปจัดการเอง คงเป็นเด็กที่ชอบแกล้งกันเฉยๆนั่นแหละไม่มีอะไร อาจารย์ตงรวบรวมความกล้าแล้วเดินไปที่ประตู แต่หญิงผมยาวปริศนาก็ยังคงเอาหัวเคาะกับประตู เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูจากการแต่งตัว ดูจากเครื่องแบบแล้ว เธอน่าจะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยผมเนี่ยแหละ ผมมองเห็นไม่ค่อยชัดเพราะเธอใส่เสื้อคลุมสีดำทับอยู่ เมื่ออาจารย์กำลังจะเปิดประตู ผมสังเกตรอยสีแดงที่ชุ่มอยู่บนนักศึกษาสีขาว ทำให้ผมนึกถึงเลือด ตอนนี้ผมเบิกตาโพลงในทันที
อาจารย์หยุดก่อน
อ่า ผมคงไม่กล้าที่จะอยู่ดีๆ ก็พุ่งขึ้นไปตะโกนแบบนั้นหรอก เพราะเลือดนั่นอาจจะเป็นเลือดปลอมก็ได้ วงการมายาสมัยใหม่ก็แบบนี้แหละ จะแยกของจริงกับของปลอมออกก็ต้องใช้เวลานานกันนิดนึงอาจารย์ตงเปิดประตูด้วยสีหน้าที่หงุดหงิดพอสมควร คุณเป็นใคร คุณมีสิทธิ์อะไรมารบกวนการสอนของผม คุณมีเรียนหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์รัวคำถามออกไปแทบไม่มีเวลาให้หายใจ แต่เวลาหายใจหลังจากนั้นก็คือ หายนะ ในพริบตาเดียวนั้น จู่ๆ นักศึกษาสาวคนนั้นพุ่งเข้ามากัดแขนอาจารย์ตงในทันที ท่ามกลางความตกใจของอาจารย์และนักศึกษาที่อยู่ตรงนั้น ทำให้ทุกคนลุกออกจากที่นั่งและกระโจนถอยห่างจุดเกิดเหตุในทันที อาจารย์ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แขนของเขามีเลือดพุ่งอย่างบ้าคลั่ง ไม่ต่างจากท่อประปาแตก แต่ซอมบี้สาวนั้นยังฝังเขี้ยวไปให้ลึกที่สุด และดูเหมือนมันกำลังชอบกลิ่นคาวเลือดนี้มาก
ใครก็ได้ดึงไอ้นั่นออกมาจากอาจารย์ตงเร็วสิ
วินตะโกนลั่นอย่างกลัว
คนมึงเข้าไปดิ
วินใช้พละกำลังของเขาผลักร่างพลที่กำลังยืนอึ้งเข้าไปหานักศึกษาสาวที่กำลังขย้ำกัดกินแขนอาจารย์ตงอย่างบ้าเลือด ดูจากสภาพแล้วคงไม่รอดแน่ๆ พลพยายามตั้งสติแล้วกระชากตัวนักศึกษาคนนั้นออกมา ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่แรงเยอะ ร่างนักศึกษาจึงหลุดออกจากอาจารย์ตงด้วยแรงกระชากเพียงครั้งเดียว และแล้วมันก็เปิดเผยใบหน้าที่ทำให้ผมไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต ใบหน้าที่บิดเบี้ยวซีดเผือก เส้นเลือดที่ผุดบนใบหน้าเหมือนกับมีรากไม้แทรกอยู่ใต้ผิวหนัง ดวงตาสีขาวโพลนไม่ต่างจากผีดิบ ร่างกายชโลมไปด้วยเลือดสีแดง ส่งกลิ่นคาวไปทั่วบริเวณ ส่วนอาจารย์ตงนอนหมดสติไปแล้ว แขนที่ถูกกัดมีเลือดไหลออกมาไม่ต่างจากท่อประปาที่แตกแล้ว ทุกคนถอยหลังติดผนังไม่ละสายตาจากซอมบี้ตัวนั้น มันไม่รีรอ มันพุ่งเข้าใส่พลและทุกคนโดยไม่คิดชีวิต
อะไรกันอีกวะเนี่ย
นัดโวยวาย จู่ๆ ร่างที่หมดสติของอาจารย์ตงก็ลุกขึ้นมา เวรละ อาจารย์ตงกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เขามองมาที่พวกเรา และกระโจนเข้าใส่อย่างไม่รีรอเช่นกัน เขาและซอมบี้สาวกัดกินนักศึกษาไปหลายคน และส่งผลให้คนที่โดนกัดได้กลายร่างเป็นพวกเดียวกับมันในเวลาไม่ช้า ทุกคนต่างหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่บางคนยังตั้งสติพอที่จะหยิบอะไรไปสู้และป้องกันตัวเอง นิวหยิบปากกาด้ามยาวแทงเข้าที่หัวของมันตัวหนึ่งเพื่อเปิดทางให้ทุกคนที่ยังรอดหลบหนี
ทุกคน หนี
นิวตะโกนสุดเสียงและถีบซอมบี้ตัวหนึ่งล้มหงายไป จากนั้นเขาก็วิ่งออกไปโดยไม่สนใจคนอื่น ผมที่ได้สติก่อนจึงวิ่งตามนิวไป แต่ก็รู้สึกแปลกใจที่ทั้งห้องมีแต่เขาคนเดียวที่มีสติดีที่สุดในห้อง รองลงมาก็น่าจะเป็นผม ในความเป็นจริงเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต มนุษย์เป็นพวกที่กลัวสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และใช้สัญชาตญาณของตัวเองตัดสินทันทีว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อตัวเองและเผ่าพันธุ์ของตัวเองหรือไม่ ซึ่งในกรณีนี้ใช่อย่างแน่นอน
อย่าใช้ลิฟต์
นิวบอกผมในขณะที่กำลังจะกดปุ่มเรียกลิฟต์ เราจะเสี่ยงลงลิฟต์และเจอกับพวกมันไม่ได้ แล้วถ้าไม่มีพวกมันเลยล่ะ ผมถามกลับ นิวทำหน้าเขม็งใส่ กูไม่คิดจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงหรอกนะ เขาวิ่งลงไปทางบันไดหนีไฟ ตามมา ผมตัดสินใจตามนิวไป จู่ๆก็มีมือหนึ่งพุ่งเข้ามาคว้าตัวผมแล้วดึงเข้าไปในห้องเก็บไม้กวาดของแม่บ้าน ตัวผมที่กำลังโวยวาย แต่ใครบางคนทำเสียงจุๆไว้ก่อน ผมจึงไม่ออกเสียงอะไร นิวนั่นเอง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ ผมได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้น และได้ยินเสียงเขาหอบ ซึ่งเขาพยายามใช้เสียงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าส่งเสียง เขากระซิบ พวกมันมีอยู่ทุกที่ มันคงมาอะไรเราแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันดี ผมถามด้วยน้ำเสียงกระซิบ ฉันดูหนังซอมบี้มาเยอะ กูพอรู้ว่าจะทำไงให้รอด นิวสยะยิ้ม และหยิบไม้กวาดทางมะพร้าวขึ้นมาสองอัน เขายื่นอันหนึ่งให้ผม นายต้องเอาไว้ใช้ป้องกันตัว ซอมบี้พวกนี้ อย่างที่ในหนังบอกนั่นแหละ กูหวังว่านายจะเคยดูหนังซอมบี้มาบ้างนะ จะฆ่ามันก็ให้เล็งที่หัว ถ้าจะกันให้มันหลบไป ใช้แรงทั้งหมดที่มี ผมรับไม้กวาดทางมะพร้าวมา ฉันรู้ว่านายไม่ใช่คนขี้ขลาดอะไร ในเมื่อวันนี้เรามีชะตาร่วมกันแล้ว เราจะฝ่าพวกมันออกไปให้ได้ มันฟังดูบ้าเลือดเกินไปหน่อย แต่เราไม่มีตัวเลือกมากนัก อย่าเป็นตัวถ่วงให้กันและกัน และถ้าใครล้ม อย่าคิดจะกลับมาช่วยเด็ดขาด เข้าใจนะ เพราะกฎการเอาชีวิตรอด มันเปลี่ยนไปละ นายพูดเหมือนกับว่านายเคยใช้ชีวิตอยู่บนโลกซอมบี้มาแล้วงั้นแหละ ไม่เคย แต่นี่แหละ โลกที่ใฝ่ฝันก็มาถึง ฉันวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มานาน ในที่สุด ความฝัน ก็เป็นจริงสักที นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ผมโวย <laughs> นิวกระโจนออกจากห้องเก็บไม้กวาด โดยที่ไม่ได้ให้สัญญาณและฝ่าดงซอมบี้ออกไป ทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวกับด้ามไม้กวาด ให้ตายสิ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง จุดที่เราต้องมาสู้กับฝูงซอมบี้ มันต้องมีทางใดสักทางสิ ที่ไม่ต้องจัดการกับพวกมัน นิวเปิดประตูห้องเก็บไม้กวาดมา ผมสังเกตว่าใบหน้าของเขาชโลมไปด้วยเลือดของพวกซอมบี้ นี่เขาไปทำอะไรมาเนี่ย ออกมาได้แล้วจะขี้ขลาด ช่วยจัดการพวกมันหน่อย ชายหนุ่มดึงผมออกมาเผชิญหน้ากับพวกมันสองตัวที่กำลังวิ่งเข้ามาหาผม บทเรียนแรก นิวเข้ามาด้านหลังผม แล้วคว้าแขนของผมที่จับด้ามไม้กวาด และตั้งท่าเตรียมสู้ให้ พอพวกมันวิ่งเข้ามาในระยะการโจมตี นิวเหวี่ยงแขนของผมหวดซอมบี้ตัวนั้นเข้าที่ขมับเต็มๆ หลังจากนั้นเขาจึงจัดการกับอีกตัวโดยการปล่อยมือจากผมและคว้าด้ามไม้กวาดของเขาที่ตกอยู่ไม่ไกล หวดเข้าที่กลางศีรษะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาทอย่างแรง จึงทำให้ซอมบี้ตัวนั้นล้มลงไปกับพื้นและสิ้นสภาพในที่สุด อย่าลังเลที่จะลงมือกับมัน ผมทรุดลงกับพื้น ต่อมารู้สึกคลื่นไส้อย่างบอกไม่ถูก กลิ่นคาวเลือดที่ลอยเข้ามาแตะจมูกนั้นทำให้ผมอาเจียนออกมา ไม่รู้หรอกว่าเมื่อเช้าผมกินอะไรมาบ้าง แต่ที่รู้ๆกันก็คือมันถูกขย้อนออกมาหมดเลย ซึ่งนิวก็ไม่ได้คลื่นไส้กับสิ่งที่ตัวเองกระทำอยู่ ดวงตาของเขาไร้ชีวิตชีวา แต่ในทางกลับกัน ดูเหมือนว่าเขาได้เจอกับสิ่งที่เขากำลังโหยหา ในตอนนั้นมันทำให้ผมรู้ได้ว่าเขาเป็นคนที่กระหายเลือดมากขนาดไหน เสียงโหยหวนที่ดังอยู่ในอาคารมันก้องไปทั่วบริเวณ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือคนในอาคารโดนเล่นงานไปเท่าไหร่แล้ว แต่อย่างเดียวที่ผมภาวนาก็คือ ขอให้ฟางปลอดภัย รีบมาเร็ว เดี๋ยวพาไปที่บ้านฉันก่อน ที่นั่นมีของจำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอดจากโลกแบบนี้ นิวเอามือมาวางไว้บนบ่าของผม ไม่ต้องห่วงเรื่องอ้วกหรอก ไม่มีทางบอกใครเรื่องนี้แน่นอน ศพแรกก็เป็นเงี้ยแหละ เดี๋ยวศพต่อๆไปเดี๋ยวก็ชินเอง ร่างกายของผมสั่นเทิมไปด้วยความกลัว ซึ่งเขาก็สามารถสัมผัสได้ ความจริง ฉันสามารถปล่อยให้นายอยู่ตรงนี้ แล้วรอให้ผีดิบนั้นเข้ามากินสมองนายได้เลยนะ แต่ที่ช่วยนายเอาไว้เมื่อกี้ เป็นเพราะว่าเห็นอะไรบางอย่างในตัวนายแค่นั้นเอง นิวจ้องมาที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชา นายต้องปรับสภาพ ปรับความคิดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย หรือความถูกผิด มันใช้การในโลกนี้อีกต่อไปไม่ได้ละ นายจำไว้สิ่งเดียว ก็คือ นายต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เท่านั้น ผมตั้งใจฟังและพยักหน้า จากนั้นก็พยายามตั้งสติ พยายามหายใจเข้าออกแม้ว่าบริเวณนั้นจะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดก็ตาม มันก็จริงอย่างที่นิวว่า พวกที่ตายอย่างหมาก่อนส่วนใหญ่ มักจะไม่ยอมรับ และไม่ยอมปรับสภาพเข้ากับเหตุการณ์นั้น จึงทำให้ตัวเองถูกฆ่า ใช่ เราไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววิต่างหาก แต่ใครล่ะ จะสามารถตั้งสติได้ขนาดนี้ อย่างในหนังมันเกิดขึ้น แล้วมีพระเอกเพียงคนเดียวที่ตั้งสติและเอาตัวรอดจากสถานการณ์ได้ทุกเมื่อ ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าแปลกเท่าไหร่ ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่มีพระเอก ไม่มีนางเอก มีแต่ตัวเราเอง ซึ่งมีอยู่สองตัวเลือก ระหว่างเปิดใจ ยอมรับฝันร้าย ที่กลายมาเป็นจริง แล้วหาทางออก หาทางเอาตัวรอดให้ถึงที่สุดเพื่อวันข้างหน้า หรือร้องไห้ฟูมฟายโหยหาโลกที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่อยู่ในจินตนาการ เพื่อปกปิดความจริงที่แสนโหดร้ายนี้ นี่แหละ คือสิ่งที่โลกของเรากำลังเล่นตลกอยู่ ผมมองไปที่นิว จู่ๆ น้ำตาก็ไหลอาบแก้ม ไปกัน